ว้าว
อ้าว
เออยังหาของรถ
เดี๋ยวทาแน่ทาแน่ เก็บจ้า เก็บบางอย่างจ้า
ไอ้ผู้ใดขี้เข็มทาง
ไปจ้า พูน
นี่มันว่าอะไรนี่
เฮือนนะกับตาห่วงอยู่เฮือนอยู่ทางเราพี่ครับยังอีกหน่วยนึง
อยู่ทั้งรถทั้งยังอยู่บ่ทันมาเบิด
เออ
กับตามีห่วงอยู่เฮือนนะแม่
ไอ้น็อตไอ้น็อต
เอาตัวนี้ตัวนี้
โอ้ยกูตีคิวบีก็จะพี่คิวบีแล้วมาเลย
ตัวมันหวานเนี่ย
อุ้ยแบบดีเลยน็อตโอ้
ค่อยๆค่อยๆก็ได้บ่ต้องกล่าวว่าได้ดอกวิไผหยาดดอก
ยอย่าเกินไปน็อต ให้ขึ้นน้ำแน่ขึ้นได้อยู่ครับ
ค่อยๆก็ได้
งาใหม่สิผ่าร้านหัก
บ่ขึ้นคนละงา
โอ้ยหังหมดเว้ยหังหมดดูใส่
มันหวานกลัว มันแตก
โอ้ยก็อยู่รองามอันนั้นทำเหรอ
เอออีหลี
เอา หมดแดงแตกเหรอ
พี่น็อตมาอยู่งาพี่ มาอยู่งาข้างหลัง
มัน
บ่ท่านได้เก็บพอหน่วยอยู่นี่
มันติดสั้นได้คือเก่าหั่นเนาะ
อย่าบอกได้ว่าบักหลายสิเอาบ่ได้
คืออยู่มันหมด
เอาให้ได้เด้ออย่าไปเอา
เตะ
ต้นสูงหลายต้นนี้ละที่เจอแล้ว
สั้นได้คือเก่าหรือมั้ง โอ้ยง่ายบอกมันหลายงานเลย
สันนี่คือขึ้นบ่ได้เนาะ สันนี่คือขึ้นแนวใดนี่
อีฉันหมดเขาหัว
นี่สิขึ้นนี่โอ้ยสิขึ้น
อีสัน บ่ต้องขึ้นดอกกวางมาโหลด
ถ้าจะขึ้นจังไหนมันสิ
เดี๋ยวสิขึ้น
กวางมาเลย
เนี่ย
เออละกวางมาเลย เออดีเลย
ไกลโปกหัวโปกหัว
นี่บ่ลงพ่อหน่วย
บ่ลงมันบ่ถ้าจะบ่จับ
มันหยาบอยู่เด้
ไม่ต้องสั่นบ่แล้วมาเด็ก
เสียมัน เออเสียมันหาลงโหลด เบิ่งแน่ล่ะอีผู้ใหญ่มันแหงในนังไก่
เดี๋ยวใส่หมวกกันมาอีกรอบนึง
เออโอเคแล้วเก็บมันน่ะ
ตามันโปกหัวนะ
มันบ่ไปปกหัวเรางาใหม่ที่ผาดมันลง
แหงสั่นแหงหมดแตกเด้อ
นี่หยัง
สงสัยจะหูที่บ่ได้เพราะว่าหมดโอ้ อู้นี่พูด เต็มเลยค่ะไม่ได้เก็บไปขายแต่ว่าเป็นรายได้
เฮ็ดไว้ให้โลด
หลัก
ประจำ โอ้โหจะเก็บหน่วยไหนคุณเดอยู่พื้นเด้ โปกหัวอีนี้ดอกนี่ ดอก
ขอดูหน่อยจ้า
กินแล้วมันเหลือหอดด้วย แล้วจะเห็ดคลิปแล้วค่ะเห็ดอีนึงแต่ว่าอีนึงก็
ตก
ผู้เจ้าของนั่งซื้อแอดมิน
เอายังครับ
ไปจ้า
เก็บครับเก็บ
ขอลองเด้อทั้งเครื่องนี่หลายแห่งอย่าเพิ่งลักนี้จากการทั้งรุม
ขึ้นแล้วบ่บาน
โอ้ย
ใช่ว่าสิบ่ขึ้น
ว้ายเตรียมมาเต็มร้อยกินสูบแล้ว
พูดจะเปลี่ยนมาหอบ
ชุดเตรียมมาเรียบร้อย
เอาพอกับลูกเอาพอกับลูก เอา
อย่าสั่นมดแดงลงเด้อ
จำดินมัน
บ่ต้องแปลกใจว่า
ธรรมดามันก็ได้เก็บทั้งตารางก็ได้
ความสูงนี่เฮาว้ายบ่ต้องเว้า
หักอีหลี
นั่นบ่เรื่องงาน
ความสูงนี่เท่ากับตึกสตงได้นี่ขึ้นมาถึงเก็บทั้งปลายนี่ เก็บสูงเท่าไรแห่งหวาน
ว่าแล้วมันสิหา
นี่ค่ะ
ว่าพ่อกินอยู่ตัวนี้
หมักยางค่ะหมักยาง
มันเอาใบมันไปนำบ่ ยันบ่คือบักยางติ
เออ
ยันบ่เป็นบักยางติ
หายมัดเป็นน้ำหายมัด เฮ็ดหยังมัดเฮ็ดหยังมัด
หลักปักยาง
บ่ปากบ่เบาแล้วเนาะ หมูเขาบ่แย่งเก็บดอก
แม่
มัด มัดแม่เมืองหน่วยนี่นะ
พี่ถือคนละหัก ปากกา
จังเลยมัดมันคือหวานไปเบิด
ใครจะเห็นใจนี่บ่
นั่นหน่อยหนึ่ง ฉันก็ไม่ลงแล้วตอนนี้เพราะว่ากินอิ่มมาก
ห่อนเอ้ย เก็บจ้าเก็บจ้า เก็บจ้า เฮ้ย มาอยู่ตำตำ มาอยู่ตำตำ เอ้ย มันเลือดกันเลือดกันยัง ต้นมัน เออหมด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  หมดหมดอยู่นี่ มาจ้ะมากำไว้ให้ เฮ้ย เก็บต่อไป หักมาไปพอเลย โอ้ยห้างมดแดงข้างบน นี่มดแดงทั้งหัว ไป เหลือใหญ่ โอ้